ไอ้ออฟเบิ่งเพื่อนบ่ออฟ
ได้เถอะ
เออแมนอยู่
เขาอยากว่า
ไปไปพันนะ
บอกเป็นทางว่าบ่ฮู้จักฮู้เรื่องเราแต่บอกปั๊บปั๊บปั๊บ ไหคุย
ดูคุยนะ
หา
คุยอยู่ไส
อยากไป
ดู
ดูอะไร
ไปดูนา
ฮะ
ดูนา
ไปใครผัน ผันเอ้ย กระแตไทยคือเดผัน ไปดูอะไรอ่ะ ไปหาคุ้ย ดูว่า ไปหาคุ้ยนะ ป้าคนรอจะไปหาคุ้ยนะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปไทยนี่ไปเบิ่งคุ้ยบ่
ดูคุย
เออไปเบิ่งคุ้ย วันนี้ก็จะพาเสี่ยบัวเราไปดูควายนะครับ
ไป
ธุรกิจพันล้านของ
ดูคุย
พ่อเสือครับ ควาย มีคนลองห้องไปหาน้องปะ ไปหาน้องไปหาน้อง ไปหาน้องไปหาน้อง คุยส้นคุยส้น ไปไหน
ไปนุ่ง
ไปหาน้องน้องน้องญี่ปุ่น ปะปะ
ไปดูนุ่ง
ไปดูอะไรอ่ะ ไปดูอะไร
ดูนะ
ดูคุยนะ
คุย
เดี๋ยวไปดูคุยไปไป ไปนะยางน้ำหนาให้ลูกพี่
ฮะ โอ้ยลูกพี่เชี่ย
เฮ้ย ต้องถ่ายกับมาใส่ เป็นเลินเลย ค่อยไปนั่งไปยีนเอานะจ๊ะ เจ๊คุย ไปหาพุ่นไปหาพุ่น ไปหาพวกดาวไป ไปเลยไปเลยหาตอง
เต๋า
ตอง เวนเต๋า ขนาดบึงตองเฮ้ย ขึ้นไปอยู่ตรงดาวเลยโอ้
ตอง
นี่ตอง
ตอง
เอาจับตองไหนอยู่บ่
ตอง
ตองกับพี่ไหม นี่ไหม นี่ไหมบัว ฮะ นี่ตองกับพี่ นี่ไหม พี่
ตอง
เออตอง
มันจะไปเจ้า
เออเจ้าไปเอามา โอ้ย เสียบอกยานะ ฮะ นี่มีเนาะ มุกดามุกดาเนาะ มุกดามุกดาเนาะเออมุกดาเนาะ มุกดาเออมึง
ลูกกา
มุกกา
หาโฟ
อันนี้ต ตองนี่ตอง
ไปดู
อันนี้ตองไปใส่ไปใส่มานี่มานี่ ตองมาแล้วตองมาแล้ว
ฮะ
นี่ผ่าสิไปวะเดี๋ยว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 เสร็จจมูกกัน เอ้ยน้อง จับตองจับตอง ตองปากกาดอก
ไปดูลุง
ไปดูไร
ไปหา
หาใคร ไปหาหน่อยไปหาหน่อยวะ
ไปหาไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไปดู
ไปดูไรมานี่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  ควายชนควายชน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ป่าป่ามาเลยมาเลยมาเลยพี่เราพี่เราป่ะ ไปหายายไปหายาย ไปหายายไปหาแม่ไปหาแม่ป่ะ เบิ่งเว้ยอีกเอาไปดู ป่า ไปดูควายดอกควายชนป่ะ กลับบ้านเฮาป่ะ เขียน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  เขียนได้เขียนได้ เขียนเขียน เขียนได้อย่างนี้เลยเขียนได้ เพชรได้เพชรเพชรได้
ไปดู
ไปใส่ไกลไกล มาเดินมาเดินมาเดินเพชรส้นน่ะ ไปหาน้องไปหาน้องลูก เกือบแล้ว
ไปดู
ไปดูอะไร
ข้าวดูข้าว
ฮะ
ดูข้าว ขี้มูกออกใช่ไหมน่ะ
เสร็จแล้วมันบอกไม่ขี้มูกขี้เงี้ยของเขา
โอ้ ไหน
ไปหาไผ
เกือบบ่ใส่เกือบบ่ใส่นั่น
ไอ้ออฟเบิ่งค่อยบอกออฟ
แน่
เออแมนอยู่
เขาอยากว่า เขาอยากเอาให้ฟัง
เบิ่งค่อยบอกออฟเออแมนอยู่ซานเบิ่งค่อยบอก เออจ้ะว่าซั่นไอ้อายอาย เป็นอย่างนั้นมันคือง่ายแท้ ยังอยู่เคยออกยังนี่ฮะไปกันหน่อยนี่
หา
หาไผ
ไปหา
เราถามมาไทยไปหลังไปเลย อย่าไปอย่าไปอย่าไปไม่เอาไม่เอาไกลเกิน โอ้คือมีแต่เปลือกเผาทำไม
ไปหา
ยาไผ่
ไปดู
ไปดูใครไปดูคุยนะ ไม่ไปหรอก ใช่ไหม ไม่ไปไม่ไป ไปไหนไปไหนมานี่มานี่มานี่
โอ้ยมันงึดแท้
ไปไปไป
เอาผ้าเช็ดขี้มูกให้ร้านนั่นน่ะน้ำมูกไหล
เดี๋ยวค่อยสิมา พี่บัวเป็นคนที่อ่อนแอนะครับ ยายควายยายควาย เดี๋ยวอบดูกันครับ เดินไปแล้วไปล้างเท้าก่อน ไปเจอไปเจอไปเจอไปแล้ว
จะเผาอีหยัง โอ้ย
มัน
ไปเจอไปเจอไปเจอ
ตีเส้นหมูมันสิก
โอ้ยเฮ้ย
เอาเสือมันเสร็จเลยไหม
เฮ้ย เป็นยังไง
จาม จ้ะ
เฮ้ยสวัสดี
ไปเจอไปเจอไปเจอ
สวัสดีจ้าสวยๆจ้า เห็นกล้วยยังไง โอ้ยสิไปใส่เลย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เหยียบถูกยัง คือดังกึกเลย
มาแล้วมาแล้ว
หอมหอม หอมหอม
ความไหนมันใส่ พี่นาเวอร์แล้ว พี่นาเวอร์แล้ว
กูได้เป็นไข่อะไรนะ
เอออยากดอกน้องนะ เออ
เงี้ยวดัง
เงี้ยวดัง
สวัสดีครับ
นางเตะยังเหรอ
ไออุ้มเลยไออยากอุ้มไออยากอุ้ม
มันบ่อยอุ้มมันบอกว่าสีอยากเหม็นพูด
หน้าตาไหมเป็นตาสั่งเลย
อ๋อ
ไปใช้อีก
เสียไปหลัง นี่มันเนี่ย
บ่
หลังเท้านะ กินเลยไงเอาไปใส่เหรอ อบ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  อบ อบ อบอบ
เขาสิโตโตคำถาม
คลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์ใครนะครับสวัสดีครับ อัพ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 